รู้ลมทำไมมันถึงมึนๆตึนๆคะ มันก็คืออาการทางกายครับป้านาง อาการทางกายนั่นแหละ ก็ตรงกับประโยคนี้ไหม ป้านางอ่านอานาปานสติอยู่ใช่ไหม เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้าหายใจออก มันจะตึงมันจะมึน มันจะหวงหวงเหวงเหวงนั่นคือธรรมชาติของกาย เห็นไหมแล้วป้านางเห็นธรรมชาติตรงนี้ ป้านางเริ่มรู้หรือยังว่า นั่นแหละกายไม่ใช่ของเรา เราควบคุมมันได้ไหม ไม่ได้ เรามีหน้าที่รู้ เรามีหน้าที่อาศัยมันอยู่ตรงนั้น มันจะมึนจะตึงจะตึบจะอึดอึดอัดอัดบ้างในบางประการ นั่นแหละครับธรรมชาติของกาย เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ป้านางจะเริ่มเห็นธรรมชาติว่ามันก็เป็นไปของมันเองนะ ก็เหมือน เราแก่เราเฒ่าเนี่ย มันก็แก่ไปตามธรรมชาติของมันเอง เพราะเวลามันเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ ผมเองก็กำลังเดินทางไปสู่ความแก่เหมือนกันป้านางไปสู่ความแก่ชราแล้วป้านางก็เห็นว่าฉันก็ไม่ได้อยากแก่หรอก แต่มันก็แก่เห็นไหมครับ มันเป็นธรรมชาติครับป้านาง สมาธิบางทีก็ บางทีก็จะอยู่ตึงๆอยู่หน้าผากก็มี โดยที่เราไม่สุขไม่ทุกข์มันก็เป็นการที่เราระลึกรู้อยู่ในกาย อาการนั่นแหละคืออาการทางกายมันไม่ได้ประหลาดอะไรนะ นั่นแหละอาการทางกายที่แท้จริงของพวกเรา พอเราไปตั้งมั่นอยู่ในกายเห็นไหมป้านางพอไปรู้ลมพอไปตั้งมั่นอยู่ในกายก้อนกายเนี้ย เราเลยรู้ว่ามันเป็นยังไง มันจะร้อนมันจะหนาวมันจะมึนมันจะตึงนั่นแหละคือธรรมชาติของมัน บังคับมันได้ไหม จัดการอะไรมันได้ไหมเห็นไหม เราเป็นเพียงผู้อยู่อาศัยในกายนี้ มันจะมึนจะตึง บอกมันได้ไหมอย่าตึงอย่ามึนนะอย่าตึบนะ เห็นไหมป้านาง นี่แหละ การเห็นธรรมชาตินี้มันจะเริ่มทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เรา ก็มันทำงานตามธรรมชาติเนี่ย เห็นไหมล่ะ เนี่ยธรรมชาติของการ ความไม่ใช่เรานะป้านางที่เห็นตรงนี้ ทีนี้หมดสงสัยแล้วนะ มันจะตึงมันจะไม่ตึงป้านางไม่ต้องสนใจก็อยู่กับลมไป ไม่ต้องไปสนอาการอะไรของมันที่มันจะมึนจะซึมจะอะไรก็ตามแต่หรือมันจะแน่นๆอะไรสักที่หนึ่ง นะมันเป็นธรรมชาติของ กาย นะกายไม่ใช่ของเรา